Oh, you. You're free to go.
เราได้ปล่อยจากคุกแล้ว
<laughs> Not really,
ล้อเล่นน่ะ
but you've got a package. Don't get your hopes up.
เราตรวจ
We've already checked it for anything useful.
เช็คหมดแล้วใช่ ไหม
Haven't we, Dave? What?
เออ
Yeah. <laughs> Of course I checked it.
ใช่
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job.
ตรวจ เช็คหมดแล้ว
I don't want to lose my job.
ฮ่าฮ่า
<laughs> See you around.
ตรวจเช็คอะไร
Free to go.
ก่อนแรกเราต้องวางแผนก่อน
Hmm.
เค้กเนี่ยนะว้าวเราเช็คกัน ไม่ได้เตือนเลยเนี่ย เริ่มมาเราจะเอาอะไร ปืนใหญ่ไป เอาบาซูก้าไปซะโอ้ เจ๋งดี บาซูก้า เราใช้ อันนี้ดีกว่า จอบนี่จ้ะ เอาไปกิน ได้แล้ว มาแล้ว เราใช้อะไรเด เราใช้อะไรเนี่ย เครื่องมีแปลกๆไว้ใช้ในโลกความจริง ยาก
Well,
โอ้ชิบหายแล้ว
yeah.
วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดถ้าคุณไม่อยากแตก โอ้โหอยู่ใกล้ขนาดนี้ทำยังไงดี มาตีลังกาแบบดิจิตอลดิครับ ไป ว้าว ตำรวจเดี๋ยวจะเจอนี่ Ready Steady ขอว่าเสียงลงก่อน ไปเพื่อ เอาไหม Ready Steady Boy มา โดนอีกแล้ว เอาไหม ไม่พูดแล้วเสียสมาธิ ไม่พูดก็ตายอยู่ดี เอาไหมนี่จะเอาใหม่กี่รอบแล้วเนี่ยบาย เฮ้ยมาอีกแล้วจะมาอะไรบ่อยขนาดนั้น Ready Steady Boy
นำมาใช้ในการแปลงร่างได้นั่นเองนะฮะจุดแตกต่างเลยก็คือขอบสีเงินนะฮะพวกเหรียญปกติพวกนี้จะต้องสีทองนะครับเพราะเป็นตัวต่อสู้อย่างยูทาโซบะนะครับลวดลายนี่เหมือนกันหมดนะ
มาเลย หลบได้ The Matrix ปลาใส่คืนเจ้าไม่เจอ กลัวดิ ถ้ากลัวก็ปล่อยฉันไปได้แล้วไป ตั้ง การแหกคุกขี้โคตร easy เซกูดละ บาย
As the mayor,
นี่คือเพชรที่
I declare the Tunisian Archaeological Exhibit.
เงาและงามที่สุดในโลก มันถูกป้องกันในภัตตาคารที่ปลอดภัยที่สุดในโลก และมีราคาแพงที่สุดในโลก จะลอยอะไรไปสิครับ โอเค จะใช้ทริคไหนดี งั้นเอาระเบิดไปกิน ไม่มีระเบิด ลืมไป แต่เอามอเตอร์ไซค์แทนก็ได้ มา ไปหน่อยชาร์จ The Matrix
Whoa.
ไป
We got a breach headed towards the medieval section. Roger that. We're preparing to engage, over.
อะไรเอาโล่ไปกิน บาย โอ้ยเพชร เอานี่มาก่อน ดึงมาก่อน
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than driving a crap.
เซกูดละโอ้ย เอาต้นไม้ไปกิน
มันต่างกันตรงนี้นะ
Wait.
เดี๋ยว
ครับถ้ายังแยกไม่ออกให้ดูอีกที
ลืมเพชร เอาไหม อะไรเอาก้อนหินไปกิน
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
โอ้โห เข้าไป3 ดาวเลย โอ้โห มาจริงดิ ชิบหายแล้วฟองกอด เก่งเว้ย
พิเศษครับ อันนี้คือ
รอดแฮะ เอ้า
ตรงไหนนะอะไรนี้
ทางขาด สวยแล้ว
Sir, place your hands where I can see.
ก็คืออันนี้นะฮะ
ไม่เอา
อันนี้ก็แตก นะฮะอันนี้อ่านอะไรไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันไม่น่ามีชิปข้างในนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองใส่ได้นะ ใส่ได้
รอดอย่างฟรี
ใส่ได้
บายเฮ็ดอย่างฟรี